สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเพลงฟ้อนเงี้ยวที่ได้เรียบเรียงเสียงประสานสำหรับกีตาร์ไว้เมื่อหลายปีก่อน เพลงนี้มีเทคนิคการเล่นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ เพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor ในคีย์ E minor ก็คือ คีย์ที่เป็นสายเปล่าของกีตาร์นี่เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่า ไม่ต้องกดคอร์ดอะไรมากมาย เพราะว่าคอร์ด E minor คือคอร์ดสายเปล่า เทคนิคในช่วงแรกของเพลงนี้เนี่ยจะใช้ เมโลดี้ เป็นเสียงต่ำก็คือใช้นิ้วโป้ง อันนี้คือสเกล pentatonic นะครับ ซึ่งเล่นยังไงมันก็ไพเราะนะครับ ส่วน คอร์ดจะใช้ สาย สายสามสายล่างนี้ จะเห็นว่าไม่ต้องกดอะไรเลยก็เป็นเพลงแล้ว เทคนิคนี้เทคนิคแบบนี้เอาไปใช้กับ คิด สร้างทำนองเพลงในแนวโซโล่หรืออะไรก็แล้วแต่ได้มากมายอย่างเช่น ทีนี้เพลงฟ้อนเงี้ยวเนี่ยทำนอง ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ เราจะเห็นว่า คอร์ดเนี่ยจะเล่นจังหวะ จังหวะขัดหรือ syncopation นะครับก็คือ เมโลดี้ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะตกนะอย่างนี้ ตกยกตกยกตกยกนะครับ โน้ตเพลงนี้มี ให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์ลองเข้าไป ดูนะครับ เอาเบสกับคอร์ดมารวมกันนะ โอเคครับ แล้วพบกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ